ก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากเราไม่ได้เจอกันนานนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้เราจะมา ดูแล้วกันเรียกว่าพามาดูนะครับ ถ้าพูดว่ารีวิวมันก็ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีความรู้กับหมวกกันน็อกแบรนด์นี้นะครับ มันก็คือ แบรนด์ kyt TT Course นะครับ ก็คือรุ่น TT Course ยี่ห้อแบรนด์ก็คือ kyt TT Course นะครับ ก็ตาม อย่างนี้เลยเนี่ยแจ่มๆทุกคนตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ รุ่น TT Course ตัวนี้ราคาจะอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย ถึงประมาณนี้แหละ อ่า เจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันหกร้อย บางคนก็ซื้อในตอนที่มันเซลล์ ก็จะได้มาประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย นะครับ ในแอปต่างๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมได้มาประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ ตัวเนี้ยคือผมได้ใช้งานมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว ก็คือข้อดีของมันตัวนี้คือน้ำหนักเบาแล้วก็รูปทรงคือหล่อ อ่าใส่แล้วหล่อนะครับ ซึ่งมันเป็นสีดำด้านที่แบบ เน้นโทนเรียบๆดูไม่เบื่อนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างจะมีสปอยเลอร์แต่งอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วก็บลูทูธนะครับ เรามาดูนวมด้านในกันก่อนเลยว่ามันดียังไงไอ้เจ้าตัวเนี้ย kyt TT Course สายรัดค้างนะครับ เป็นแบบรีลีลิงนะครับ ซึ่งมาตรฐานก็ตามนี้เลย เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนนวมข้างในไม่หนาแล้วก็ไม่บาง ส่วนตัวใส่แล้วคิดว่ามันเบาแล้วก็ กระชับหน้าดีมากๆ แล้วก็เก็บเสียงดีระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัว เรียกว่าอะไร ปิดคางนะครับ กันลมเข้าไปแล้วก็กันฝุ่นกันอะไรนะครับ มาดู ในส่วนของช่องลมแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นช่องลมนะครับ ด้านบนสามารถเปิดปิดได้สำหรับใครที่หนาวหัวนะครับ ก็ปิดปิดไว้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ร้อนหัวก็เปิดไว้ยาวๆได้สบาย เนี่ยใครหนาวหัวก็ปิดไว้นี่ ส่วนใครร้อนหัวก็เปิดนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย kyt TT Course ตัวเนี้ย มันดีอย่างหนึ่งที่ว่า มันมีกิ๊บล็อกตรงชิวนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเลื่อนลงมา ปุ๊บเงี้ยมันก็จะเหลืออีกล็อกหนึ่งก็ เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือจะแน่น แล้วก็มี ที่เอาไว้ใส่สำหรับกัน กันแมลงกันเปื้อนนะครับ เหมือนที่พวกนักแข่งเขาใส่เวลาแบบถนนมีน้ำหรือว่ามีอะไรนะครับ หรือว่ากันแมงนะครับเขาก็จะมีฟิล์มมาปิดไว้ตรงนี้อีกทีนึง นะครับ เวลาเขาก็ เวลามันเปื้อนมองไม่เห็นทางแล้วเขาก็จะดึงออกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัวล็อกแผ่นฟิล์มไว้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของกาดจมูกผมชอบนะรุ่นเนี้ย แล้วก็รองรับการใส่แว่นนะครับ ไอตัวเนี้ยเขาจะมีเครื่องหมายการใส่แว่นอยู่ เห็นไหมแดงๆในเนี้ยแต่ผมเอาเหน็บไว้ข้างในเพื่อความสวยงามนะครับ เราจะเน้นโทนดำ อ่า ซึ่งโลกไอ ป้ายตัวเนี้ยมันเป็นสีแดงโผล่ออกมา ผมก็เอาเหน็บไว้ข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นหมวกไซส์ L นะครับ ส่วนตัวคิดว่าไซส์ L แบรนด์เนี้ย มันพอดีกับผมนะ อืม มันก็กระชับหน้าไม่แน่นมากไม่หลวมมาก ด้านหลังนะครับ สปอยเลอร์นะครับ สีดำตัวนี้นะครับ มันจะเห็นเป็นสองชั้นใช่ไหม สีดำตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ซื้อแยกนะครับ อันนี้เป็นงานของอินโดก็ สั่งในแอป นั่นแหละที่ทุกคนสั่งกันก็ประมาณ สามสี่ร้อย แต่รอนานมากนะครับ ในคน <laughs> ในส่วนของชิวนะครับ ชิวดำตัวนี้ซื้อแยก แต่ตอนที่ผมซื้อมา ชิวเดิมที่ติดกับหมวกมาเป็นสีใสนะครับ แต่ก็มีตัวนี้เหมือนกัน ไอตัวล็อกเนี่ย ตัวเนี้ยผมซื้อในราคาตอนที่มันเซลล์ซื้อมาคู่กันเลยก็คือ มากับหมวกตัวนี้นะครับ อืม ซึ่ง แบรนด์เนี้ยผมว่ามันโอเคนะ อืม แล้วก็บลูทูธตัวเนี้ย หลายๆคนถ้าดูคลิปก่อนๆที่ผมรีวิวหมวกไปนะครับบลูทูธยี่ห้อเนี้ยผมจะใส่เกือบทุกใบเลยหมวก ข้อดีของมันคือ มันก็ดังในระดับหนึ่งครับ ในราคาที่ไม่เกินพัน แต่ข้อดีของมันคือ แบตคืออึดมากรุ่นเนี้ย แล้วก็อินเตอร์คอมกับเครื่องอื่นไม่ได้นะครับ ก็คือเหมือนบลูทูธ ไร้สายทั่วไปฟังเพลงได้รับสายได้คุยโทรศัพท์ได้นะครับ แต่ข้อดีคือมันอึดผมก็เลยชอบ ส่วนตัวไม่ได้ไปออกทริปเพื่อนเยอะๆอินเตอร์คอมหรือว่าอะไร ก็คือขับไปทำงานฟังเพลงชิวๆทุกวันก็คือจะใช้บลูทูธตัวเนี้ย มันแบตอึด ชาร์จทีหนึ่งเต็มร้อยก็ไล่ ไปทำงานขับรถประมาณ ยี่สิบ นาทีไปกลับบางวันก็ฟังบางวันก็ไม่ฟังก็ได้เกือบอาทิตย์เลย อันนี้ไม่ได้พูดเด่นนะทุกคน พูดจริงๆ ความดังก็ในระดับหนึ่งเลยแหละ อืม นวมของเขาก็จะมีแบบหนังอย่างเงี้ยนะครับ หนังประมาณเนี้ย อืม เส้นได้สีแดงนะครับ เรามาดูในกล่องกันดีกว่าทุกคนว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เนี่ยไอซีลใสที่ผมว่าเนี่ย เนี่ยนะไอที่มันมากับหมวก อันนี้ก็คือเดิมๆนะครับ ซีลใส ตัวเนี้ย แต่มันไม่ใช่ซองของมันนะ อืม ในกล่องเขาก็จะมีผ้า ผ้าใส่หมวกนะครับ ถุงผ้าใส่หมวก แบรนด์ของเขาเลย kyt TT Course นะครับ ชื่อนี้มันเท่จริงๆเนี่ย ในส่วนตัวชอบ เพราะว่ามันดูแบบ อืม หมวกไอเนี้ยมันสวยดี ดำแดงนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีคู่มือนะ ทุกคนเฮ้ย อืม มันมีคู่มือเลย เนี่ย คู่มืออันบักเอฟเลย เดี๋ยวให้ดูว่าอย่างกับคู่มือรถทุกคน คู่มือแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบ ขนาดใหญ่อะ เอาไม่ออกไม่ออก เอามันเอาออกมาไม่ได้นะทุกคน เอาเป็นว่า ถ่ายมือเดียวได้ เอาเป็นว่ามันมีคู่มือเนี่ย ประมาณเนี้ย คู่มือการใช้แล้วก็สติกเกอร์นะครับ เนี่ยตัวนี้ kyt นะครับ แต่ผมไม่ได้แปะ เพราะว่าผมจะ ทำให้มันเป็นโทนดำดำด้าน นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ แต่ส่วนตัวแอบ คิดว่ากล่องมันแบบ ด้วยความว่าดีไซน์ทุกคน กล่องมันแบบ ราคา สองพัน กว่าบาทนะ กล่องมันน่าจะแบบทำมาดีกว่านี้ อันนี้มันเหมือนกล่องนมกล่อง อะไรเกินไป อืม เนี่ยสังเกตดูหมวกเนี่ยแบรนด์แบบ อินโดอ่ะแบบไม่กี่พันอ่ะไม่ถึงสองประมาณพันกว่าบาทอ่ะไอ้กล่องสีขาวแดงเห็นไหมมันทำมาดีแบบพรีเมียมเลยแต่ก็คือใช้งานจริงๆเราไม่ได้ใช้กล่องมัน <laughs> ใช้หมวกนะครับก็คือคุณภาพอะหมวกอะดีเบาแล้วก็ดีไซน์แบบใส่แล้วหล่อเลยเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อน นี่ เนี่ยให้ดูแบบจะๆเลย ซึ่งมันสวยผมว่ามันสวยสำหรับใครก็ ขับไปไหนหล่อๆทุกคนเออยังยิ่งแบบใส่สปอยเลอร์หลังแบบคมๆแหลมๆอย่างเงี้ย เนี่ย ถ่ายมือเดียวมันก็จะยากๆหน่อยหล่อๆทุกคนอ่ะ ประมาณนี้ ก็ คลิปก่อนๆที่ผมลงไปก็ประมาณ นี้แหละทุกคนก็ หมวกเลียวมั้งเลียวแล้วก็ยี่ห้อประมาณ สองสาม ใบอยู่ที่ผมทำ อี พี รีวิวพามาดูหมวกเงี้ยก็ กดเข้าไปในช่องแล้วก็กด เข้าไปดูได้เลยนะครับก็ ฝากไว้หน่อยแล้วครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้วิงเลตหรือว่า วิงเลต อาร์ สาม นะครับอ่าปีกข้าง อาร์ สาม หรือว่าก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ สติกเกอร์โลโก้กลุ่มโลโก้ช่องอย่างเงี้ยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาทาง Facebook ได้เลยนะครับ Facebook ชื่อ มิสเตอร์ Team นะครับ เอ็ม อาร์ ที อี เอ เอ็ม เว้นวรรค เอช พี นะครับก็ นั่นแหละครับทุกคนก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ